แล้วก็เขียวๆด้านหน้าหูกระจงครับฝั่งนี้มังคุดประมาณ10 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับถือว่าเยอะมาก450ไร่ครับฝั่งนี้
ฝั่งนี้ก็ 450 ไร่นะครับ
ก็จะเป็น ลักษณะแบบพืชสวนนะครับก็จะมี แบ่งแยกเป็นชนิดชนิดจะไม่เหมือนฝั่งโน้นนะครับที่แปลง2 คืบ2 ล็อกมีต้นนั้นอีก2 ล็อกเป็นต้นนี้อีก2 ล็อกเป็นต้นนั้น ฝั่งนี้ก็จะแบ่งแยกเป็นชนิดชนิดกันไปนะครับเพราะว่าฝั่งโน้นเนี่ย
กว้างพอสมควรครับ
ปลูกในแนวทางที่แบบไว้รองรับลูกค้าโดยตรงอะให้นักชาวต่างชาติได้เห็นนะครับว่า
นะครับ ทุเรียนแหละครับ
อันนี้เป็น ทุเรียนหมอนทองนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นหมอนทองนะครับแล้วก็จะมีแป้งชะนี
หมอนทองนะครับ
ส่วนใหญ่เป็นหมอนทองครับฝั่งนี้อาจจะมีในโซนที่เป็นเบญจเพสก็เบญจพรรณนะครับก็จะมีทั้ง ก้านยาวนะครับพวงมณี กระจิบนะครับหรือว่า กระดุมอะไรพวกนี้นะครับที่ปลูกโซนรวมกันแต่หลักๆก็จะเป็นหมอนทองเป็นหลักนะครับ อันนี้ก็ต้นยางพารานะครับ
ผึ้งเราก็เลี้ยงในนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็สำหรับผลิตภัณฑ์ผึ้งของเราเนี่ยก็เป็น
อ๋อ
ผึ้งเลี้ยงที่อยู่ในแค่ในสวนเราครับแล้วก็แต่ละวันเนี่ยมีแค่ไหนแค่นั้นครับเราไม่มีการส่งออกไปขายที่อื่นหรือว่าไม่มีหน้าร้านที่อื่นนะครับถ้าแบบใช้น้ำผึ้งอยู่หรือว่าทานเป็นประจำก็ถ้าผ่านมาก็แวะซื้อก็ซื้อได้แค่ตรงนั้นนะครับ
ครับครับ ครับ
เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยบางคน ซื้อเยอะเราก็ไม่มีขายครับเพราะว่าจำนวนมีแค่ไหนแค่นั้นเลยนะครับในถังปั้นกับจำนวนกิโลที่เห็นอยู่
ครับ
เพราะว่าผลผลิตของเราไม่ได้เยอะมากนะครับ
นี่ของเขาดีจริงนะนี่ของเขาดีจริงนะของแท้นะครับ
ครับผม ของแท้ก็คือ
เที่ยวนี่เปล่าพี่
ครับผม
ทุเรียนนี่ ขายเฉพาะนักท่องเที่ยว
ใช่ครับสำหรับทุเรียนที่ขายนะครับก็คือเป็นผลผลิตจากสวนเราแล้ววันนี้ไม่ทราบว่าหน้าแผงยังจะเหลือให้ขายอยู่หรือเปล่านะครับเพราะว่าผลผลิตที่มีอยู่ตอนนี้ก็คือแทบจะเป็นชุดสุดท้ายอาจจะเหลืออีกประมาณแปลงหนึ่งนะครับที่รอตัดในห้วงสิ้นเดือนนี้นะครับก็คือหมดแค่ไหนแค่นั้นเลยเหมือนลูกค้าถามว่าแล้วบุฟเฟ่หมดเมื่อไหร่เราไม่สามารถบอกได้ครับแต่ว่ากำหนดตัดของทุเรียนเนี่ยมีแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าพอทุเรียนออกมาปุ๊บเราก็มีไว้บริการลูกค้าเป็นหลักนะครับ
มันจะช่วงเดือนไหนถึงเดือนไหน
สำหรับฤดูกาลผลไม้นะครับก็จะนับตั้งแต่ มีปลายมีนาก็คือเมษาพฤษภา เป็นต้นมาครับประมาณช่วงเดือน4เดือน5ของทุกปีนะครับแต่แล้วแต่ห่วงครับแต่ว่าตามกำหนดที่การท่องเที่ยวได้กำหนดก็คือ1เมษาเป็นต้นไปครับหรือว่าฤดูร้อนนะครับก็คือเข้าสู่ช่วงฤดูกาลผลไม้นะครับ
สวยงามครับสวยงามครับอุโมงค์ตรงนี้
แล้วก็
นะครับหลบน้ำก็มีครับ
นี่คือ จุดเดียวที่ใช้ทั้งสวนเลยไหมครับ
ของเราเป็นระบบน้ำอัจฉริยะจากสวทชนะครับมีทั้งการคำนวณนะครับแต่ว่าสำหรับแปลงฝั่งนี้ก็จะเป็นระบบแผนผังดั้งเดิมของสวนเราอยู่นะครับแต่ว่าก็จะมีการสูบน้ำบำบัดน้ำแล้วก็มี
นี่ครับระบบน้ำครับสระน้ำครับ
ปลายทางเป็นหัวจ่ายมินิสปริงเกอร์นะครับ ก็จะรดน้ำให้กับต้นผลไม้โดย มีหัวจ่ายน้ำเล็กๆนะครับอยู่ใต้ต้นนะครับ 2-3 หัวต่อ1ต้นนะครับมีทุกต้นนะครับเพราะว่าก่อนที่เราจะเริ่มปลูกผลไม้ชนิดไหนเนี่ยเราก็ต้องมีการวางระบบน้ำก่อนแล้วก็ผสมเตรียมดินให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วเราก็ถือว่ามีเป็นระบบน้ำที่ดีจนได้รับรางวัลแล้วนะครับด้านขวามือตรงนี้ก็เป็นบ่อสต็อกน้ำของเรานะครับปูด้วยพยางพลาสติกงบ 3.5 ล้านบาทนะครับ
ครับ
ลึกประมาณ 8 เมตรนะครับวันนี้อาจจะไม่มีการสูบน้ำเข้านะครับถ้ามาวันอื่นเนี่ยก็จะมีการสูบมาคอยเติมเต็มอยู่เรื่อยๆนะครับเพราะว่าถ้ามันต่ำกว่าระดับที่เกณฑ์ตั้งเกณฑ์ไว้นะปั๊มก็จะสูบแบบอัตโนมัติจากบ่อที่ต่ำกว่าเข้ามานะครับ
ต้นน้ำมาจากไหนครับ
ต้นน้ำก็คือจากฝั่งโน้นครับจากบ่อที่ต่ำสระที่ต่ำสุดก็คือสระน้ำตกนะครับ
โอเคครับครับ นี่นะครับเป็นสต็อกน้ำนะครับ สำหรับใช้ในไร่นะครับนี่นะครับครบวงจรนะครับมันต้องมีอย่างนี้แหละครับถึงจะเลี้ยงผลไม้รากไม้ได้นะครับ มีปลาไหมครับพี่
มีครับแต่ว่าเราพยายามจะไม่ให้มี
ไม่มีแต่มันก็มี
พยายามจะกำจัดเพราะว่ามันก็มาตามธรรมชาติจากบ่อธรรมชาติเวลาสูบน้ำมาเพราะถ้ามีปลาเยอะน้ำก็จะไม่สะอาดครับ
ครับ ธรรมชาติ ครับ ประมาณสักกี่ไร่ครับเนี่ย
อันนี้4 ไร่ครับ
4 ไร่นะครับ
ลึก8 เมตรครับ
โอ้โหลึกนะ
แล้วก็มีเขาเรียกว่าดินเหนียวปูพื้นไว้เพื่อดูดตะกอนครับ
ครับมีดินเหนียว
งบ 3.5 ล้านบาท
ครับครับโอ้โห
เป็นพยางพลาสติก เป็นบ่อสุดท้ายครับเรามีแบบนี้4 บ่อนะครับ
ระบบน้ำที่เราขึ้นไปให้ผลไม้มันเป็นยังไงนะครับเป็น
เป็นระบบเรามีบ่อปุ๊บแล้วก็เป็นปั๊มนะครับแล้วสูบขึ้นไอ้แท้งแชมเปญแล้วก็แรงดันลงมา
สูบขึ้นไป
หมดเท่าไหร่นะ
อ๋อโอเคครับ
งบสาม
หมด3 ล้าน 5เฉพาะบ่อนะเฉพาะบ่อ
ต่อ1 บ่อเรามี 4 บ่อ
ครับนี่แหละครับ
แล้วไม่รวมบ่อดินนะครับบ่อดินทั้งหมด9บ่อ
นี่แหละครับเป็นการลงทุนของภาคเอกชนมันก็คุ้มนะครับเพราะว่า
บ่อพลาสติก 4 บ่อ
ใช้ได้ตลอด
ไร่เขากว้างครับ
ก็ไม่เคยมีปัญหาครับ
800 กว่าไร่เนี่ยมันก็ใช้ นะครับ
ตั้งแต่เกี่ยวกับเรื่องระบบน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ยประมาณ10